สวัสดีครับ อยู่กับช่องเราเก่งเกิดมาซ่อมอีกหนึ่งคลิปนะฮะก็ต่อกับ คาลิปเปอร์เบรกหรือว่าลูกสูบเบรกของมิซูไทตั่นนะครับ ไปซื้ออะไรมาแล้ว เดี๋ยวจะประกอบเลยนะครับ ประกอบประกอบ ประกอบมันก็จะรกๆหน่อยนะ มันก็จะรกๆเยอะหน่อยนะ อ้าวเฮ้ยลูกสูบหาย ไหนวะ นี่โอ้อยู่นี่ นี่ครับอะไร อะไรทดแทนนะครับ นี่ สองข้างเลยนะครับ แต่ประกอบให้ดูแค่ข้างเดียวพอแล้ว เพราะว่ามันยืดเยื้อนะครับ <laughs> โอ้ลืมขาตั้งกล้องอีกแล้ว แป๊บหนึ่ง มาโอ้ก็ เบรกหนึ่งข้างนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีพวกนี่ชุดซ่อม ชุดซ่อมหนึ่งชุดก็จะมีสองข้างนะ ซ้ายขวานะครับ อันนี้ลูกยางกันฝุ่น นี่จระบีหล่อลื่นนะครับ แถมมาให้ อันนี้ลูกยางเบรกนะครับ ลูกยางกระบอกลูกสูบเบรก มันจะไม่พอดีนะ มันจะหลวมหน่อย เห็นไหม เนี่ยครับ มันจะหลวมเลย ใส่แล้วมันจะหลวมนะครับ ก็ลูกสูบเบรกนะครับ ของใหม่ สาม ของอะไรทดแทนนะ แล้วก็ยางกันฝุ่น สลักเบรกนะครับ ตัวบนตัวล่าง ก็จะมายกชุดนะครับหนึ่งชุด ประกอบ ก็ ต้องมี น้ำมันเบรกด้วยนะ นี่ ในการหล่อลื่น ถ้าไม่ใส่น้ำมันเบรกบางทีมันยัดไม่ค่อยเข้า แต่พอเรามีน้ำมันเบรกลื่นปึ๊ดเลย ต่อให้ใส่จระบีมันก็ยังหนืดนะ ใส่จระบีมันก็หนืด กรอบนะครับ เนี่ยครับ การทำงานชีวิตประจำวันก็จะเป็นเงี้ยครับ เรื่อยๆไปเปื่อย <laughs> ไม่ได้เร่งไม่ได้รีบอะไรเลย แป๊บ นี่ครับใส่ เดี๋ยว เนี่ย ผมจะใส่แบบนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าใครใส่ไง แต่ผมถนัดของผมแบบนี้ ก็ลูดมันลงมานะครับ นี่ ลูดลงมาแป๊บ ให้ล้นๆหน่อยอย่างเงี้ย ทาน้ำมันเบรก นี่ครับ ก็อันนี้นะครับ วางให้มันเข้าไปในร่องนะ โยกซ้ายโยกขวาให้มันเข้าไปในร่องนะครับลูกยาง ถ้ามันไม่เข้านะครับเวลาอีกหน่อยอ่ะน้ำมันจะเข้านะมันปิ้น นี่ครับแล้วก็พอมันเริ่มเข้าเราก็กด ถ้ามันไม่เข้าเราก็ต้องทำใหม่นะครับ เข้าไหม ต้องคอยดูด้วยนะครับว่ามันเข้าไหม มันกดยากหน่อยนะเพราะว่า มันเจ็บมือ นะครับ มือบีบมันก็จะค่อยๆเข้าไปเรื่อยๆนะครับแต่อันนี้มันเจ็บมือเรื่องเรื่อง เข้าไหมเนาะ เนี่ยครับ จะเข้าไปเรื่อยๆ มาสนิทแล้ว เดี๋ยวจะไล่อากาศมันออกสักหน่อยนะครับ เขี่ยขอบมันออกมาหน่อย เนี่ยครับ มันจะเข้าหมดแล้ว เนี่ยครับ มันจะไม่มีขอบกระดกปิ้นออกมาเลยนะ คือถ้ามันเข้าง่ายก็แค่ช่วย ใช้อะไรมาแทนมือเรากดหน่อยนะ เพราะมันเจ็บมือนะ เนี่ยมันกดง่าย ไม่ต้องไปโน้มอะไรให้มันเยอะแยะนะครับ เข้าแล้ว ใช้ได้ เนี่ยครับ สำคัญนะครับ ลูกยางเนี่ยอย่าให้ขาดนะครับ เวลามันบวมเนี่ย เวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกอันใหม่อ่ะ พอเวลามันบวม พอเราใส่เข้าไปมันจะไปเบียดเนี่ย เห็นไหม มันจะไปเบียดอย่างเงี้ย มันก็จะกัดขาดนะ เสร็จแล้วหนึ่งข้าง เดี๋ยวข้างนู้นยังไม่ได้ถอดเลย <laughs> ก็อันนี้ก็คร่าวๆนะครับ ประกอบให้ดูนะครับ ประกอบลูกสูบ อ่า กระบอกเบรกล่างนะ อ่า ดิสหน้า หรือว่าคาลิปเปอร์เบรกนะครับ นี่ข้างในก็จะเข้าสุดแล้ว สั้นๆครับ สังเกตนะครับ ถ้ามันไม่เข้านะ ถ้าลูกยางเนี่ย เอ่อ ตัวไหนอ่ะ ก่อน เออ เนี่ย ถ้าปีก ปีกตรงนี้ไม่เข้าร่องในเหล็กนะครับ ถ้าไม่เข้าร่องนะ มันจะไม่เข้านะครับ พอมันไม่เข้าปุ๊บ มันจะปิ้นนะครับ มันจะมองไม่เป็นรูปทรงเลยฮะ นี่ อันนี้มันจะเป็นรูปทรงของเขาเลยนะครับ ถ้าเป็นกรณีแบบไม่มีเหล็กล็อกเนาะ เป็นลูกยาง เป็นลูกยางที่ฝังเข้าร่อง อ่า มันจะมีสองแบบนะ รุ่นที่เป็นใส่ตัวนี้ที่หลังก็ได้ แล้วก็จะมีเหล็กกิฟล็อกในนี้นะครับ เนี่ย กิฟล็อกในนี้ ก็ ร่องอ่าร่องของกระบอกเนี่ยต้องทำให้ดีๆนะครับ ถ้าทำไม่ดีมันจะใส่ยากมากเลย นะครับ อย่าให้มีสนิมนะครับ แล้วก็ถ้ามันเป็นก้อนเราก็ขัดออกนะ นะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นพิธี หนึ่งข้างนะครับ ก็ประกอบแล้วก็ไล่ลมเบรก ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวไว้ประกอบเสร็จก็จะมาถ่ายดูใหม่นะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะ ช่อง ก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ กับ งานซ่อมดิสเบรกหน้านะครับสองข้างมิตซูไทตั่นนะฮะขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ